สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel ครับ นั่งคุย Warhammer โฟร์ตี้เค กลับมากันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่ง unit ที่ส่วนตัวซื้อมาตั้งแต่ตัวแรกๆเลย แล้วก็หยิบมาใช้บ้างเอาออกบ้างใช้บ้างเอาออกบ้างนะครับ ตามสถานการณ์แล้วกันนะครับ นั่นคือตัวนี้ครับ Redemptor Dreadnought นะครับ Redemptor Dreadnought เนี่ยเป็นถ้าใครเล่น Space Marine สอง คุณต้องเคยเจอ Redemptor Dreadnought ครับ ใช่ครับ มันอยู่ในเกมนั่นแหละนะครับ ก็ตัว Redemptor Dreadnought เองก็ออกมาให้ทุกคนยลโฉมจริงๆ ที่อยากได้ตัวนี้ก็เพราะในเกมแหละครับ แต่ทีนี้มันมีอ่าคอมอ่า combination ที่ดีกับ combination ที่ตามเกมเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่ายังไง มาดูที่เรื่องของตัวมันก่อนตัวมันเนี่ย Redemptor Dreadnought เนี่ยมันจะ move แปดครับก็ตามอ่า Dreadnought ทั่วไป toughness สิบก็ toughness ปกติจริงๆเท่ารถถังเลยนะ save สองบวกถือ save save ดีมาก wound สิบสองเอาจริงๆครับ ตัวมัน wound ดีกว่า Predator Annihilator ด้วยซ้ำนะครับ Leader อ่าหกบวกครับปกติแล้วก็ โอ ซี สี่นะครับก็มันไม่ได้ถือว่าเยอะโอเคเหมือนเดิม ability มันครับก็เวลาถ้ามันระเบิดทอยออกหกนะครับระเบิดปุ๊บโดนสาม damage ได้ แล้วก็ตัวมันจะมี duty eternal นะครับเวลามันโดนยิงเนี่ยมันจะ sub มันจะ subtract หนึ่ง damage ที่ยิงเข้ามาสมมุติเขายิงมาสองจะเหลือหนึ่งนะครับยิงมาสามจะเหลือสองแต่ถ้ายิงมาหนึ่งเนี่ยก็เข้าหนึ่งนะลดเป็นศูนย์ไม่ได้นะครับแล้วก็เวลาถ้ามันเหลือ wound แค่หนึ่งถึงสี่ wound เนี่ยตัวมันจะยิงเหี้ยนะครับแค่นั้นเอง โดยอาวุธของมันเนี่ย อ่าขอพูดถึงอาวุธที่มันเปลี่ยนไม่ได้ก่อนแล้วกัน มันจะมีอาวุธที่เปลี่ยนได้กับเปลี่ยนไม่ได้นะครับ อาวุธที่เปลี่ยนไม่ได้เนี่ยก็จะมี Icaros Rocket Pod ครับ อันเดียวครับ มันอยู่บนหลังมันนี่แหละที่เป็น missile นะครับ Icaros Rocket Pod ยิง ยี่สิบสี่ นิ้วครับ ยิงเป็นลูกเป็น ดี สาม ก็คือ หนึ่งถึงสาม ลูกนะครับ ยิงที่สามบวก strength แปด strength ถือว่าค่อนข้างสวยนะ เอาไปยิงคนเอาไปยิงหุ่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยหุ่นระดับกลางๆ ก็ถือว่าดีเลย เอ พี ลบหนึ่งครับ โอเค ไม่ได้แย่นะครับ ก็ลบขึ้นมาก็สัก สามสี่ บวกก็ยิงยากแล้ว ลูกละสอง damage ครับ เข้าก็เป็นเรื่องเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มันเป็น anti-fire ด้วยนะ anti-fire สองบวกนะครับถ้าก็มันเป็น Icaros Rocket Pod อะเนาะนะครับ ทีนี้มันที่เหลือปืนที่เหลือเนี่ยมันจะแต่งได้เกือบหมดเลย มันอยู่ที่เรื่องของการใช้งาน เอาปืนที่อกก่อน ปืนที่อกตรงนี้มันจะมีสองอัน ก็คือถ้าปืนที่อกตรงนี้มันจะมีตัวของ Twin Storm Bolter นะครับ แล้วก็ Twin Flak อ่า Storm Grenade Launcher อันเนี้ยมันแล้วแต่คุณใช้งานว่าคุณจะเอาไปใช้อะไร โดยทั่วไปเนี่ย ถ้าคุณจะเอาไปยิงเป็นตัวตัวเลยนะครับ ยิงแบบไม่ได้สนใจอะไรเป็นตัวตัวก็จะเป็น Twin Twin Flak Storm Bolter มี Rapid Fire สอง มี Twin Link ก็คือถ้าตัวมันยิง ยี่สิบสี่ แต่ถ้ามันยิงในระยะ สิบสอง นิ้ว ลูกมันจะเพิ่มมา สอง ลูกนั่นเองนะครับ ก็ยิง สอง ลูกครับ ถ้ายิงในระยะอ่าสิบสอง นิ้วจะกลายเป็น สี่ ลูก ยิงที่สามบวกตัวยิงที่สามบวกก็ปกตินะครับ strength สี่ก็ยิง Marine ด้วยกันทอยสี่บวกอะนะครับยิงตัวโอดเหลือสามบวก ยิง Sister เริ่มที่สามบวก ยิงตัวโอดเหลือสองบวกประมาณนั้น เอ พี ลบศูนย์ครับหนึ่ง damage ก็คือปืนธรรมดาที่ไว้ยิงต่อต้านทั่วไป มันไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้น แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าคุณอยากยิงเป็น horde มันจะแนะมันก็จะแนะนำอีกตัวก็คือตัวนี้ Twin Flak Storm Grenade Launcher อันนี้มันจะยิงได้น้อยกว่ามันยิงที่ สิบแปด นิ้ว แต่ตัวมันมี keyword Blast แล้วก็มี Twin Link เหมือนกัน keyword Blast เนี่ยมันจะบวกหนึ่งตามทุกๆห้าตัว ซึ่งถ้าเขามาสิบตัวมันบวกสองลูกมันเป็น ดี หก มันสามารถบวกหนึ่งหรือบวกสองได้แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ก็เอาง่ายๆยิงได้ยิงได้น้อยสุดก็คือหนึ่งลูก ยิงได้มากสุดก็คือแปดลูกนะครับ ตัวมันเองนะครับ to hit ที่สามบวกนะครับ strength สี่จริงๆเท่ากันเลยเท่ากับปืน Twin Storm Bolter เลย ก็ re ได้เพราะมี Twin Link นะ re wound roll ได้ เอ พี ศูนย์นะครับหนึ่ง damage ก็ที่เหลือก็เท่ากันหมดนะครับ อันนี้คุณไปเลือกเอาเองว่าคุณจะใส่อันไหน แต่ก็ ถ้าคุณจะใส่อันเนี้ยมันอาจจะต้องแบบเข้าระยะที่มันเป็น สิบแปด นิ้วนิดนึงนะครับ แต่จริงๆ ถ้าจะบอกว่า ยี่สิบสี่ นิ้วยิงได้สองลูกอะคุณยอมว่า สิบแปด นิ้วก็เดินเข้าใกล้อีกนิดนึงอะแต่คุณยิงได้แบบยิงเป็น horde ได้ดีอะเออประมาณหนึ่งก็จะใช้ได้เหมือนกัน ทีนี้สองอันนี้คุณเลือกใช้เอาเองว่าจะยิงอันไหน อันนึง Twin Flak Storm ยิงเป็น horde ดี แต่ยิงใกล้ถ้าแบบประชิดเลยมันก็ยิงไม่ได้นะ หรือมีถ้าเขาติด engagement range อยู่ก็ยิงไม่ได้ แต่ถ้า Twin Storm Bolter ก็ยิงน้อยหน่อยแต่ยิงได้ไกลขึ้นแค่นั้นเอง อันนี้คุณเลือกเอานะครับ ต่อมาอันอันต่อไปเอาปืนปืนเล็กก่อน ปืนเล็กคือข้างนี้ ปืนเล็กคือข้างนี้นะครับนี่นี่นี่ปืนอันนี้ปืนอันนี้นะครับ ปืนเล็กเนี่ยมันจะมี สองอันก็คือจะมี Onslaught Gatling Cannon นะครับ กับตัวของ Heavy Flamer นะครับ เอา Heavy Flamer ก่อน Heavy Flamer เนี่ยมันมี Ignore Cover ก็คือ ก็ไม่สนใจ cover อยู่แล้ว ถ้าคุณอยู่ใน cover กูก็เผาโดนนะครับ มี Taurus ก็คือไม่ต้องทอย to hit ข้ามไป to wound ได้เลย แต่ระยะมันแค่ สิบสอง นิ้วเท่านั้นครับ ลูกเป็น ดี หก นะครับ เป็น ดี หก เลยก็คุณทอนทอยไปเนี่ยหนึ่งลูกได้กี่ลูกก็ว่ากันไป น้อยสุด หนึ่ง ลูกมากสุด หก ลูก ไม่ต้องทอย to hit ครับ เข้า to wound เลยนะครับ strength ห้าบวก strength อ่าห้าบวกก็ยิง Marine นี่ก็ยิงที่สามบวกนะ เอายิงโอดไว้ก็เหลือสองบวก เอ พี ลบหนึ่ง Marine save สามกลายเป็น save สี่นะครับ ลูกละหนึ่ง damage ก็ถือว่าเผาดีแต่ข้อเสียคือระยะใกล้ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือ Onslaught Gatling Cannon มี Devastator Wound นะครับ ยิง ยี่สิบสี่ นิ้ว ยิง แปด ลูกอ่า to hit ที่สามบวกครับ strength ห้า strength เท่ากับ strength ดีขึ้นมานิดนึงแล้วกัน ยิงเราวัดจาก Marine นะนะ strength ดีขึ้นมานิดนึงนะครับ ยิง Marine ที่สามบวก แล้วก็ถ้าโอดไว้เหลือสองบวก ถ้าทอยออกหกก็คีเลยนะครับนะ เอ พี ลบศูนย์หนึ่ง damage จริงๆ พวก Gatling ก็จะเป็นทรงนี้หมด อันเนี้ยสำหรับ สอง ปืนนี้ ถ้าเลือกจริงๆ พูดตรงๆนะอ่า Onslaught Gatling Cannon ก็ไม่ได้ดูแย่ Heavy Flamer ก็ไม่ได้อยู่แน่ดูแย่ มันคือถ้าเอาพูดถ้าคุณติดแม่เหล็กได้คุณก็ติดไปเถอะ แต่ถ้าคุณติดแม่เหล็กไม่ได้คุณเลือกติดสักอันหนึ่งอย่างเงี้ยเอ่อมันพูดยากทั้งคู่ เพราะว่าสุดท้ายถ้าคุณเอาตัวนี้ขึ้นหน้ามากๆ Heavy Flamer แม่งก็ไม่แย่ มันก็เป็นปืนที่ดี Onslaught Gatling Cannon มันก็เป็นปืนที่ดีอยู่ดี เพราะมันยิงไกลกระสุนมันเยอะอยู่ดีนะครับ ก็ ได้พูดตรงๆมันอยู่ที่ความชอบ แต่ถ้าคุณจะ on เกมว่าในเกมมันติดอะไรมา <laughs> ในเกมมันติด Heavy Flamer นะครับ คือในเกมมันจะมันเดี๋ยวมันจะมีวิธีติดสลับกัน เดี๋ยวผมขอไปพูดอีกเรื่องนึงก่อน เดี๋ยวผมค่อยมาพูดตรงนี้อีกที ขอขอแปะโป้งไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไอ้นี่นะครับ มันจะลิงก์กันเรื่องนี้ อ่ะ ไปดูปืนข้างข้างใหญ่ก่อน ปืนใหญ่มันจะมี สอง อันก็คือ Heavy Onslaught Gatling Cannon กับ Macro Plasma Incinerator เอ่อ Heavy Heavy Onslaught Gatling Cannon จริงๆ ค่อนข้างใกล้เคียงกับ Onslaught Gatling Cannon ผิดกันที่ stat นิดเดียว ยิง ยี่สิบสี่ นิ้วเท่ากัน แต่ยิงเป็น สิบสอง ลูก To hit ที่ สาม บวก strength หก จาก ห้า อันเล็ก ห้า อันใหญ่เป็น หก แค่นั้นเอง เอ พี ศูนย์ หนึ่ง damage ครับ ก็เอาง่ายๆ ยิง Marine ด้วยกันทอยที่ สาม บวกนะครับ โอดไว้เหลือ สอง บวกออก หก คินะครับ แต่ยิง สิบสอง ลูก อ่ะ ทีนี้ไอ้ Macro Plasma Incinerator เนี่ย มันจะมี สอง แบบจะมีมันจะมี standard กับ supercharge ซึ่งมันจะมี skill blast ทั้งคู่ ก็แน่นอน ห้า ตัวบวก หนึ่ง สิบ ตัวบวก สอง ลูกนะครับ ยิงระยะ สามสิบหก นิ้ว เป็นปืนที่ยิงไกลที่สุดในตัวมันแล้ว แล้วก็ลูกเป็น ดี หก บวกหนึ่ง ดี หก บวกหนึ่งเนี่ย ก็ทอยมากน้อยสุด สอง ลูก มากสุด มากสุดที่มันทำได้ ถ้าสมมติว่าเจอกอง สิบ ด้วยนะ เจอกอง สิบ ด้วยก็เป็น เจ็ด แปด เก้า ทำได้ เก้า ลูกนะครับ เก้า เก้า ลูกก็คือมากสุดของมัน To hit ที่ สาม บวกครับ ถ้ายิงธรรมดา strength แปด ถ้ายิง supercharge strength เก้า นะครับ เอ พี ก็เหมือนกัน ยิง standard เอ พี ลบสาม ยิง supercharge เอ พี ลบสี่ damage ก็ไม่เท่ากันครับ damage ธรรมดา standard ที่สอง damage ถ้า supercharge ยิงที่สาม damage แต่ supercharge มีข้อเสียคือยิงเสร็จคุณต้อง test hazardous นะครับ ไออันเนี้ย ปืนเนี้ยกับ Gatling Onslaught Heavy Cannon ถ้าคุณจะ on เกมมันต้องติด Heavy Onslaught Gatling Cannon ครับ เพราะในเกมมันถืออันนี้มา แต่หลายๆคนเขาจะแนะนำว่าให้ติด Macro Plasma Incinerator เพราะ หนึ่ง เรื่องของระยะ เพราะและก็ สอง คือเรื่องของตัว damage ที่มันทำได้ จริงๆ damage มันดีกว่าเยอะนะครับ มันมันยิงไกลกว่า มันให้ลูกที่ไม่ค่อยเสถียรอ่ะต้องบอกว่ามันให้ลูกไม่ค่อยเสถียรแล้วกัน มันสู้ Heavy Onslaught Gatling Cannon ไม่ได้ที่ สิบสอง ลูก แต่ว่ามันยิงไกลกว่า แล้วก็ strength มันดีกว่า เจาะเกราะมันสูงกว่า ซึ่งตัวนี้จริงๆอ่ะ เวลาเขาเล่นกันเยอะๆอ่ะเขาจะต่อเป็น Macro มือมือปืนใหญ่เขาจะต่อเป็น Macro Plasma ที่มือขวา และเป็น Onslaught Gatling Cannon ที่มือมือซ้ายอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เหมือนในรูปนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยคุณก็ไปเลือกเอาเอง แต่ทีเนี้ยถ้าคุณจะ on ในตามเกม Space Marine สองอ่ะ มันต้องเป็น Heavy Onslaught Gatling Cannon ที่มือนี้ แล้วก็เป็น Onslaught Gatling Cannon อ่าเป็นเป็น Heavy Flamer ไม่ใช่แต่เป็น Heavy สองอันนี้สองอันบน Heavy Flamer กับ Heavy Onslaught ทั้งซ้ายและขวานะครับ อันนี้คือแบบในเกม แบบที่ดีที่สุดอย่างที่บอกคือมันติดพลาสมาแล้วก็ติดปืนกล คือปืนกลอ่ะมันเอาไว้เคลียร์นิดหน่อยแล้วก็พลาสมาเคลียร์ระยะไกลได้มันก็ดีแหละนะครับ ก็ส่วนตัวมองว่ามันใช้ได้ทั้งคู่ มันแล้วแต่เราจะใช้ มันแล้วแต่เราเราเราจะเลือกแบบไหน คือถ้าคุณติดเป็น Heavy Onslaught Gatling Cannon ซึ่งมันเป็นปืน Cannon ไอ้ Gatling อะเนาะ คุณอาจจะต้องเอามันขึ้นหน้า เพื่อไปกวาด แต่คุณอาจจะต้องระวังมันถูกชาร์จ คุณอาจจะต้องมีตัวกันชาร์จนิดนึง ยืนแบบ ยืนบังให้มันหน่อย แต่ว่าเวลายิงเนี่ยมันยิงจำนวนลูกมันเยอะ และเวลายิงมันยิงได้สี่ปืนอย่างเงี้ยนะครับ เพราะจริงๆมันเวลาเล่นจริงๆอ่ะถ้าคุณจะติด Heavy Onslaught แล้วคุณติดติดไอ้ Twin Flak Storm Grenade Launcher คุณเดินเข้าไปสักอีก หกนิ้วอ่ะมันยิงได้หมดทุกปืนขนาดเนี้ยมันคุ้มค่ากว่าแล้วก็ถ้ามันลึกถึงขั้นสิบสองนิ้วคุณก็ไฟเผาแม่งเลยด้วยก็ได้นะครับมันก็โอเคแต่ถ้าสมมติคุณจะเอาจริงๆถ้าแบบเอาหยาบๆหน่อยนะแบบ เอากระสุนเยอะแต่ว่าไม่รู้มันอาจจะยิงตัวใหญ่ๆไม่ได้นะแต่เน้นกระสุนเยอะอ่ะคุณติด Heavy Onslaught Gatling Cannon กับ Onslaught Gatling Cannon แม่งสองข้างเลยเป็นเป็นปืนกลคู่ไปเลยนะครับมันก็ทำได้นะมันก็แบบเล่นหยาบๆเลยเอาลูกเยอะอ่ะแบบกูไม่ต้องทอย ดี หก อ่ะเพื่อแบบได้กี่ลูกกูเอาไปเลยยี่สิบลูกข้างหนึ่งสิบสองข้างหนึ่งแปดอย่างเงี้ยมันก็แบบเออมันก็ได้ความสะใจอีกแบบอันนี้แล้วแต่ละกันเพราะมันอยู่ที่คุณว่าคุณจะเอามันไปทำอะไรนะครับแล้วก็อ่าตัวมันเองมีมือมีตีนนะครับก็มี Redemptor Fist ก็คือหมัดของมันหมัดมันนี้หมัดมันชกได้นะครับอ่าเป็น melee ครับตีห้าครั้ง to ที่สามบวก strength สิบสอง strength ที่บอกมาแรงกับปืนทุกกระบอกอีกนะครับชกทีหน้าแทบไหม้ strength สิบสองต่อยรถถังแบบต่อยหุ่นต่อย Imp Knight ที่ตัวใหญ่กว่าแม่งที่สี่บวกนะครับโอดไว้เหลือสามบวกนะครับ เอ พี ลบสองด้วยซ้ำนะครับลูกกันสาม damage ไม่แย่นะครับ strength สำหรับ Redemptor นะครับคือมันมีมือข้างเดียวนะนะก็ถือว่าแบบโอเคในระดับการแบบต่อยนะครับจริงๆยังไม่เคยไปต่อยใครเหมือนกันนะคือ ต่อยทีก็เป็นเรื่องเป็นราวอ่ะก็ยังไม่ได้เคยไปต่อยใครจริงจังนะครับหลักๆก็เอามายิงส่วนตัวแอตโตแอตโตต่อเป็น Heavy Flamer Heavy Onslaught Gatling Cannon แล้วก็เป็น Twin Flak Storm Grenade Launcher นะครับก็คือเอาง่ายๆครับอะไรที่เขาไม่แนะนำให้ต่อกันกูต่อหมดนะครับ นะก็ชอบอย่างนั้นนะนะแล้วเดี๋ยวถามว่ามันมีตัวไหมโอเคเดี๋ยวส่วนตัวมันมีอีกตัวแน่ครับที่จะเอามาใส่พลาสมาเหมือนกันนะครับก็ เป็นโปรเจกต์ ต้องพูดว่าเป็นโปรเจกต์แล้วกันที่คิดว่าจะทำตัวเนี้ยมันมันจะมีข้อเสียอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่อง point ด้วยความที่ว่าแม่งเปลี่ยนได้เยอะมาก point ตัวเนี้ยแม่งเลยเยอะมากเหมือนกันนะครับมันอยู่ที่สองร้อยสิบ point นะปัจจุบันนะในวันที่อัดเนี่ยมันอยู่ที่สองร้อยสิบ point ซึ่ง พอมันอยู่สองร้อยสิบ point ใช่ครับ อ่า รีอ่า ไอตัวของ Repulsor Executioner มันสองร้อยยี่สิบ point ไอนี้มันสองร้อยสิบอันนั้นมันสองร้อยยี่สิบ เพิ่มเพิ่มอีกสิบแต้มคุณได้เป็นปืนเจ็ดกระบอกและเป็นปืนที่ยิงเจ็ดสิบสองนิ้วและทุกอย่างยิงขั้นต่ำยี่สิบสี่นิ้วหมด แต่ทีนี้มันข้อเสียคืออะไรคันมันใหญ่มาก จนบางที cover มันบังไม่มิดและมันมองเห็นง่ายเพราะด้วยคันรถถังคันมันใหญ่มากอันนี้คุณต้องไป balance เอาเองรู้สึกว่าคุณอยากใส่อะไร Redemptor มันไม่ใช่ตัวที่มันไม่ดีมันเป็นตัวที่โอเคในการเล่นแบบอย่างในระดับหนึ่งถ้าคุณใช้งานมันถูกจังหวะถูกอะไรเงี้ยคุณเอามันไปวิ่งชาร์จก็ได้เพราะว่ามันก็ไม่ได้ต่อยขี้เหร่นะตัวมันไม่ได้ต่อยขี้เหร่แล้วก็ toughness มันก็ดี wound มันก็เยอะและตัวมันโดนยิงสวนมามันก็ยังพอแบบมีมี รับรับลูกรับแบบรับแรงกระแทกได้ต้องพูดอย่างนั้นรับแรงกระแทกได้นะครับก็ถือว่าเป็นหุ่นตัวหนึ่งถ้าคุณเคยเล่น Space Marine สองคุณชอบ Space Marine สองเป็นหุ่นที่แนะนำแล้วก็ เราเคยพูดไปตั้งแต่คลิปประกอบ เพราะเราเคยน่าจะเคยถ่ายคลิปประกอบตัวนี้ว่า Redemptor กับ Brutalis อะ body มันประกอบทั้งตัว มันจะไม่เหมือนตัวของ Ballistus Ballistus ตัวมันจะรู้สึกว่าตัวมันจะแบบกองแก๊งในระดับหนึ่ง แต่ตัว Redemptor เป็นตัวที่แน่น ถ้าคุณชอบ body มันแน่น คุณจัด Redemptor คุ้มกว่าครับ เอาพูดตรงๆว่าจัด Redemptor คุ้มกว่า แต่ว่ามันแล้วแต่การใช้งานนะ คือคุณจะซื้อ Redem โมเดล Redemptor แล้วคุณมาใส่ปืน Ballistus มันก็ทำได้ไงนะครับ ก็ถ้าใครชอบโมแน่นๆอ่ะ Redemptor อ่ะมันแน่นกว่า มันจับแล้วมันรู้เลยว่าโมแม่งแข็งแรง แต่ Ballistus มันจะงอกแงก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 ในระดับหนึ่งนะครับ คุณอาจจะไม่ชอบอย่างนั้นก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ไปละ สวัสดีครับ